โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมได้ทำการลาออกจากกิลด์ตระกูลใจเกเรนะฮะทุกคนเอาจริงเนี่ยมันก็น่าเศร้านะทุกคนแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่มันดีฮะทุกคนนั่นก็คือผมย้ายไปอยู่กิลด์ใหม่ฮะทุกคนกิลด์นั้นก็คือตระกูลใจเกเรสองฮะทุกคนเอาจริงเนี่ยตระกูลใจเกเรหนึ่งกับสองเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละฮะทุกคนแต่กิลด์นี้เนี่ยจะให้คนที่อยากเข้าร่วมเนี่ยมาอยู่ในกิลด์นี้ได้และจะมีการทดสอบลูกกิลด์แน่นอนฮะกิลด์นี้นะแต่การทดสอบลูกกิลด์กิลด์นี้เนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี รองผมนะนั่นก็คือมีทีมปีศาจแล้วนะทุกคน ไอ ดี รองผมเป็นทีมปีศาจล้วนเนาะ ไอ ดี หลักเป็นทีมฮีโร่ล้วนโอเควันนี้แหละฮะเอาจริงถ้าเกิดว่าผมเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยผมอยากให้กิลด์ผมทั้งกิลด์เนี่ยเป็นทีมฮีโร่ล้วนนะแต่มันบังคับไม่ได้ทุกคนแล้วแต่ความแล้วแต่ความชอบนะ
Okay.
โอเคฮะทุกคนมาทำการรีวิวกิลด์ก่อนแล้วกันสมาชิกกิลด์ตอนนี้ก็จะมีหมดสี่คนนะทุกคนนักก้าหนึ่งเอาหัวหน้าทีมคือไม่มีนะผมไม่แน่ใจว่าคุณเมอร์ซี่โชเนี่ยจะให้ผมเป็นหัวหน้ากิลด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ล่าสุดคือเขา on เมื่อสามวันที่แล้วฮะทุกคน เอาเป็นว่ากิลด์นี้กำลังเติบโตทีน้อยฮะทุกคนเพราะว่าอันดับกิลด์เนี่ยไม่แย่นะ อันดับกิลด์อยู่ที่กิลด์ที่สี่สิบแปดเลยนะทุกคนเออถือว่าไม่เร็วนะตอนนี้คือตระกูลใจเกเรหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่ห้านะทุกคนเนี่ยไอระฮาซามากิเหมือนเดิมเนาะเราไปดูกิลด์คู่แข่งดีกว่าคู่แข่งใกล้ๆนี่แหละกิลด์ที่อยู่เหนือแล้วก็คือพ่อทุกสถาบันนะทุกคนเลเวลเก้านะแต่เราเลเวลหนึ่งไงเราก็มาถึงประมาณนี้ได้ถือว่าโอเคฮะทุกคน แล้วรองลงมาก็เป็นกิลด์คิงฮะกิลด์จานเนาะโอเควันนี้เป็นวันที่แปดนะทุกคนเดี๋ยวจะทำการทดสอบประมาณวันที่สิบห้าแล้วกันนะเผื่อมีสมาชิกมาเพิ่มเนาะนี่ก็ทดสอบก่อนแล้วกันสักคนสองคนแล้วกันจะเป็นอะไรไปเนาะมาทดสอบเลยแล้วกันมีกี่คนเนี่ยมีสามคนสินะ คนที่ตึงที่สุดน่าจะเป็นคุณเมอร์ซี่ชูรี่นะใช่ฮะตึงจริงด้วยแฮะ speed ผมจะเร็วกว่าเขาหรือเปล่านะมาทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะคน speed ผมเร็วกว่านะงั้นก็ขอทำการหาโฟสังหารไว้ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนตัดลูกไฟไปสองลูกนะทุกคนโอเค แล้วเขาก็ Atomic Prism มาทุกคนโอเคฮะผมไม่มีไล่โจมตีนะไอดีนี้เนี่ยแล้วก็ปาหนึ่งปาสองมาทุกคนแล้วคิงเอนจินมาโอ้โหแย่แล้วว่ะ ไอดีนี้ไม่มีคิงด้วยแล้วก็ไปแฮนไนมาต่อนะทุกคน โดนใครบ้างเอ่ยสิบสี่ล้าน damage ทุกคนโดนโซนิกกับกาโร่โอ้โหโดนสี่ตัวเลยเหรอบาคาน่า ขอหาหัวสังหารที่แท้จริงมาทุกคนโอ้โหสิบห้าล้าน damage โอ้โหเรียบร้อยฮะราชาฮาริตายเรียบร้อยแล้วก็เอียซาก้ามาต่อฮะโหสามสิบสองล้าน damage ล่วงตายฮะ หาหัวสังหารมาต่อเนื่องอีก ผมน่าจะรู้อยู่แล้วนะทุกคน และเพียงแค่เราดู turn เขาอ่อนเนี่ยก็จะรู้แล้วฮะดูนี่จากนั้นก็คิงเอนจินมาต่อเนื่องฮะทุกคนขี่บรรลุใหม่รอบนึง กะคือแม่เล่นเลยไงประเด็นอะมา แล้วคิงเอนจินซ้ำต่อนะทุกคนนี่เมื่อกี้คือไล่โจมตีนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออไม่ต้องดูก็ได้ฮะทุกคน เอาล่ะนะเราโดนนำไปหนึ่งศูนย์แล้วนะมากระบอกสีเงินในกิวหลักผมกระบอกสีทองไง <laughs> อันนี้กระบอกสีเงินนะทุกคนมามาทุกคนเราเริ่มการมายำข่าวดีกว่านะทุกคน โอเคมาอย่างน้อยเราไม่กินไข่ต้มแล้วว่าวันนี้หาคนสังหาไปทุกคนครึ่งหลอดนะเลือดเขาฮะตายไปสองตัวนะแล้วก็เอียซาก้าซ้ำต่อเนื่องใส่นี่เลยไงเรียบร้อยฮะตายฮะไม่จะท้องไม่อยู่นะ คุณบาพ่นรอหัวใจกดเรียบร้อยทุกคนมาที่เขาสุดท้ายทุกคนในตอนนี้นะก็คือนี่เลยไงเมอร์ซี่โชว์นะทุกคนฉันต้องชนะ JetZero ให้ได้เลยมาทุกคนเริ่มการเปิดก่อนเหมือนเดิมว่าทุกคน speed ผมเร็วมากเลยไงตอนนี้ไปเลยฮะทุกคนฝากหาโฟตาหาไปโอเคฮะยี่สิบสี่ล้าน damage ฮะตายไปสามตัวนะเยซาก้าซ้ำต่อใส่ฮาซาบากิฮะทุกคนยี่สิบเจ็ดล้าน damage ฮะตายเรียบร้อย คุณบาสลงหายใจกดต่อเนื่องอีกฮะ เรียบร้อยฮะระเบิดตายโอเคเรียบร้อย เจ้าหนังที่ตามเหมือนเดิมก็พลังมันต่างกันขนาดนี้แพ้ก็แปลกแล้วไงโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมผมก็ทำการมาโปรโมทกิลด์ใหม่ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครอยากเข้ากิลด์เนี่ยคือเข้ามาเลยฮะทุกคนไม่ต้องรออนุมัตินะจำกัดคือเวลห้าสิบขึ้นไปเออแล้วก็พลังคือ ห้าพัน นะทุกคนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากฮะ งั้นนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมนะผมอาจจะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะให้แบบรับเวลที่ต่ำที่สุดโอเคนะ